สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ พลายไชยาหรือว่า ไข่เค็มนะครับ หนึ่งในช้างที่ อยู่บนรถบรรทุกช้างที่ประสบอุบัติเหตุ หลุดโค้งลงข้างทางนะครับ การตอนนี้ก็ ปกติดีนะฮะ เดี๋ยวรอดูอาการข้างเคียงระยะยาวครับว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม ว่าจะเป็นอะไรไหมยังไงไหม ต้องดูระยะยาวครับ ตอนนี้อาการก็ยังปกติอยู่นะฮะ ควานก็ปลอดภัยดีครับ ปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างครับในความโชคร้ายก็ยัง ความโชคดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ส่วนคนที่ติดตามไปด้วยก็ตอนนี้ก็ ทางหมอก็ได้รักษาดูแลอาการ ปลอดภัยทุกคนครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ อาการของเขาตรงนี้ก็ยัง ปกตินะครับไม่เป็นอะไรนะฮะ เราต้องเฝ้าดูอาการใน ระยะยาวต่อไปว่าจะมีอาการข้างเคียงอะไรไหมนะครับ ควันมานะครับ ที่ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปถามอาการควานหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ดูครับอาการน่าจะปกติแล้วนะครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับควานครับ
ยังนะครับ
คนครับคนครับ
ยังเจ็บหน้าอกอยู่ครับ
เจ็บหน้าอกบ่ ไปหาหมอแล้ว
ไปซีเรียสเลยครับ
เอ็กซเรย์หมอว่าไง
ช้ำกระดูก
ร้าว
โครงข้างช้ำนิดหนึ่งครับว่า
กระดูกซี่โครงนะ
ช้ำ
และขาดิ
ขาก็ไม่เป็นไรครับ แค่ช้ำเลยครับ
โอ้ มีของดีด้วยเนาะ <laughs> เอ็นอนเฮ้ สรุปเลยบ่
สนุก แป๊บเดียว
เอาสรุปแล้ว ช้างดิใครเอาไปผูก
นี่เหรอครับ เดี๋ยวก็ ขึ้นมา
อ๋อสรุปแล้วฟื้นขึ้นมา
คือก็ แบบกระแทกนะครับ ลงไปแป๊บเดียว
โอ้ ช้างก็ยังลุกไม่ได้
ทางกันอยู่ในรถ
อ๋อตอนนั้นนะ เห็นเขาบอกว่ามี ชาวบ้านแถวนั้นไปตัดโซ่
ยังยังติดโซ่ขาอยู่ครับ
อ๋อ
แต่มัน
คือช้าง
บ้านคนนึงครับตัด
คือช้างนี่อยู่บนรถนะครับตอนขนไปนะครับแล้วก็ พอรถ หลุดโค้งลงข้างทางนี่เขายังติดโซ่ขาอยู่นะครับมีช้างสองเชือกนะฮะ อีกเชือกหนึ่งนี่ ผูกผูกเชือกนะครับแต่เขาก็ เชือกขาดแล้วเขาก็หลุดไปได้นะครับแต่เชือกนี้ผูกโซ่ไว้นะฮะ ผูกโซ่ไว้บนรถแต่ทีนี้ก็ ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้
ต้มล่าโอเคให้กีฬามาให้กีฬากับเพื่อนกันอ่ามาอ่ะ เอาขึ้นนะ ไอ้ต้มดาเราบางทีเบิ้ลตา ว่าเอียว่าขึ้นขึ้นขึ้นขนาดหนึ่ง มีการคอยขนาดขึ้นมาไป
บอกว่า มีปาฏิหาริย์เกิดนะครับ มีชาวบ้านคนหนึ่งนี่ ตัดโซ่นะครับเอาใช้มีดตัดนะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับเรื่องบางเรื่อง มีดกับจอบ
เดี๋ยวถือโจมาแล้ว
มีดมีดอิโต้ครับ
วางไว้กับ
ปกตินี่โซ่
โซ่ตัดไม่ขาดง่าย
กว่าจะตัดขาดง่ายๆนะครับ แกบอกว่าแกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้ามีบุญร่วมกันขอให้ช่วยได้นะครับ ตัดทั้งเดียวครับขาดเลยครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ
ผมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะผมว่าไม่ ไม่ขาดแล้วผม
อืม
ไม่เชื่อว่าขาดได้นะ
เห็นกับตาเนาะ
ไม่เชื่อต้องเชื่อเลยมันไม่ไม่มีทางขาดหรอก
เออ เชื่อต้องเชื่อเลยเห็นกับตาเนาะ
ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ก็ยังดีครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
ไม่มีใครถึงกับชีวิต
ไม่มีความเสียหายนะครับ ไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้น พระครูประกรรมปกปักรักษาครับคุ้มครอง
ไม่มี ไม่มีใครเป็นถึงกับ
อืม
ชีวิต
ถือว่าดีครับ
ดี ดี อย่างชั่วโชคอย่าง
โชคยังดีเลย
โชคโคตรโคตรดีเลยครับ
อืมนี่แหละครับพระครูประกรรมของเราปกปักรักษาครับลูกหลาน
ครับโปรแกรมของเราดูแลลูกหลานไปทางไป ผมก็ไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดมา ได้คุยหรอกครับ โอ้โชคสุดเลยครับ เราว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ครับ
อืม เออ
เขาใหญ่สุดเลย
ดีแล้วครับ สะเดาะเคราะห์หน่อย
ครับ
หมดเคราะห์หมดโศกแล้วครับต่อไปก็จะเจอแต่เรื่องดีๆครับ
โชค ใน กรรมอ่า เป็นเคราะห์อย่างใหญ่เลยเคราะห์โชค
เคราะห์ใหญ่เคราะห์ใหญ่แล้วหลุดไปได้แล้วก็ดีแล้ว
วัดนั้นอ่ะ ครับหลุด เออ
นี่ครับ ไปก็เจอแต่เรื่องดีๆครับนี่หมดทุกหมดโศกแล้ว หมดเคราะห์แล้วนะครับ
คอยฉีดยาคอยดูอาการเขาไปต่อไปเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่เขาพูดไม่ได้ไม่รู้เขาจะเจ็บ
อืม สัตว์ใหญ่พูดไม่ได้ไม่รู้เจ็บตรงไหนบ้างเนาะ
ไม่ครับไม่รู้เจ็บตรงไหนเขาพูด
ข้าง <coughs> ใน
ไม่ได้
ต้องดูอาการต่อไปเรื่อยๆครับ
ต้องดูอาการไปเรื่อยๆครับ รักษาเขาไปเรื่อยๆ ฉีดยาแก้อักเสบแก้ปวดไปครับ
อืม
หมอคุณหมอก็จะมาดูแลตลอดแหละครับ
อืม
ให้ยาบำรุงแคลเซียม
เออ ทีนี้มีหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับหมอก็จะมาเรื่อยๆเป็นประจำนะฮะทุกๆวันครับ
มาดูทุกวัน หมอก็มาแกมาดูทุกวันนะครับ
นี่ครับ การตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับยังดูไม่ออกหรอกว่าต้องดูระยะยาวครับถ้าไม่เป็นอะไรก็ โชคดีครับ
ก็ดีครับ อยากให้เป็นอะไรนะครับให้ยา
ไม่อยากให้เป็นอะไรแน่นอนครับ นอนนะคนเลี้ยง
แต่ก็เจ็บ มันต้องเจ็บบ้างเลยครับ
<laughs>
มันไม่รู้ว่าเขาจะเจ็บตรงไหนบ้างครับผมก็ ไม่ใช่มาที่บอกได้หรอก
อืม
ผมว่าเจ็บนอนขนาดคนยังเจ็บกับเขา
<laughs>
เราก็น่าจะเจ็บเหมือนกันเลยครับ
เจ็บแล้ว
แต่ว่าเขาพูดไม่ได้ครับเราไม่รู้จะบอกเรายังไงว่าเจ็บตรงไหน ต้องคอยดูอาการเขาไปเรื่อยๆ
ต้องรักษาต้องดูแลกันไปเรื่อยๆครับต่อจากนี้ครับ
ครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ฮะ นั่งเร็ว พลายไชยาหรือว่าไข่เค็มนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ นี่ก็ ต่อไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆฮะ สุขภาพแข็งแรง อื้อหือรู้สึกว่าจะมีแรงแล้วครับเห็นไหม ทำใส่แล้ว ก็ถอยห่างดีกว่า นี่ควานไม่อยู่นี่ทำใส่เลยนะครับ <coughs> ถอยห่างๆดีกว่า อืมถอยถอย ถอยถอยตั้งหลักนะครับโอ้ ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วครับดูจากสถานการณ์ดูจาก ดูจากสภาพแล้ว นี่ถอยแล้วจะโดดใส่ ดีไม่ดีโดดใส่เราอีกต่างหากนะครับ อืมแสดงว่า ไม่เป็นอะไรครับ นี่นี่ เข้าไปใกล้ๆกว่านี้นี่ มาแน่นอนครับ ก็ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับพูดไปแล้วว่าไม่มีใครอยากให้เกิดแน่นอนสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็เราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ อีกเชือกหนึ่งอยู่นู่นนะครับที่ไปด้วยกันนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ มองเห็นไหมครับ ให้ดูครับ ไหนเนาะนู่นเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่น ไกลๆนู่นครับ ขาวๆครับ นู่นครับ มองเห็นไหมครับ ไกลๆนู่นครับ นั่นครับนั่นครับอีกเชือกหนึ่งครับที่ไปด้วยกันนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียมมาถามไถ่อาการครับ ควาน เป็นเพื่อนผมนะครับ ดูอาการของช้างด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามและรับชมคลิปนี้จนจบครับอื้อ แข็งแรงครับแข็งแรงครับดูครับมาครับ มาครับนี่ขนาด เพิ่งจะ ประสบเหตุมานะครับนี่การยังขนาดนี้นะครับแสดงว่าแข็งแรงดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หากชอบก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ